ตอนนี้ดูแลกันเบื้องต้นยังไงคะ ในขณะที่ยังจ่ายประปาเป็นปกติไม่ได้ค่ะ
ครับก็จุดสำคัญเราเราจะ จะต้อง มีน้ำให้กับโรงพยาบาลนะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็คือเราเราจะมี รถบรรทุกน้ำวิ่ง ส่งที่โรงพยาบาล ก็ที่ที่เราดูแลช่วง ช่วงที่ วิกฤตนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีส่งที่โรงพยาบาลหาดใหญ่ โรงพยาบาลสงขลา
อืม ค่ะ
โรงพยาบาลสงขลาที่เกาะยอแล้วก็โรงพยาบาลสิงหานครนะครับ
อ่าเน้นเป็นที่โรงพยาบาลก่อนนะคะ แล้วสำหรับ
ครับครับผม
ประชาชนโดยทั่วไปล่ะคะ ตอนนี้มีติดปัญหาอะไรนะคะ ถึงยังจ่ายน้ำประปาไม่ได้ค่ะ
ครับ ที่หาดใหญ่นี่จะเป็นระบบผลิตที่ส่งทั้งหาดใหญ่แล้วก็สงขลานะครับ
ค่ะ
ทีนี้พอน้ำท่วมเนี่ย ก็ท่วมท่วมมากนะครับก็ไม่ไม่สามารถผลิตได้ นะครับ ก็ก็น้ำก็ ท่วม สามเมตรนะครับ
อืม คือตอนนี้รอเวลาซ่อมแซมอยู่ใช่ไหมคะ
ครับ
หรือว่ารอให้น้ำลด
อ๋อคือน้ำน้ำลดแล้วครับคือตอนนี้เราก็เข้าเอ่อตั้งแต่เมื่อคืน เอ่อตั้งแต่เมื่อวานที่น้ำลดเนี่ยแต่ว่าเรายังยังเข้าไม่เข้าเข้าไปไม่ได้
ค่ะ อ๋อแล้วน่าจะใช้เวลาอีกประมาณเท่าไรคะ
เพราะว่า
ค่ะ
ครับอ่าตอนนี้เราเราประเมินแล้วแล้วสำรวจความเสียหายตั้งแต่ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ
เชิญค่ะ
แล้วก็เราระดม อ่า เครื่องจักรนะครับก็จาก จากชลบุรีเขตหนึ่งชลบุรีเขต เขตสามราชบุรีเขตสี่สุราษฎร์นะครับ
ค่ะ
ที่จะเตรียมเข้ามา เอามอเตอร์ อ่าเข้าเข้ามาเปลี่ยนนะครับ ก็คือพอพอน้ำท่วมเนี่ย อ่าพวกนี้ก็จะจมน้ำก็จะต้องใช้เวลาที่จะต้องไป ไปอ่าเอาไปไปอบนะครับ ก็ก็ต้องเสียเวลาทีนี้เราก็เตรียมทั้งรถเครนรถยกอะไรต่างๆเข้ามาแต่ว่าเรามาถึง
อืม
เมื่อคืน สามารถเข้าไปในพื้นที่ได้ตอนตอนเที่ยงคืนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ในระหว่างนี้เราก็ประเมินความเสียหายต่างๆว่าจะต้อง จะต้องเปลี่ยนจะต้องแก้ไขตรงไหนอะไรยังไงนะครับ แล้วก็ระหว่าง ตั้งแต่น้ำลดมาเนี่ยเราก็ทำงานมาตลอดนะครับ แล้วก็วันนี้ทั้งวันเนี่ยเราก็มีการ ถอดมอเตอร์เปลี่ยนมอเตอร์อะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ในช่วง หัวค่ำมาเนี่ย ก็เริ่มติดตั้งอะไรเรียบร้อยแล้วแล้วก็เตรียมเตรียมที่จะ เปิดไฟ เอาเอาไฟฟ้าเข้านะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะจะจะเดินเดินเครื่องผลิตนะครับ ก็น่าจะ น่าจะประมาณสักสักสี่สี่ห้าทุ่มเนี่ยครับ
อ๋อ
ก็
อืม
คืนนี้
ก็จะจะจะเริ่มเดินเครื่องนะครับ
คืนนี้เดินเครื่องแล้วแล้วจะจ่ายน้ำได้ประมาณไหนฮะ
ก็เดินเครื่องนี่ก็เดินเครื่องก็จะจ่ายได้ก็น่าจะประมาณประมาณประมาณเกือบเกือบเที่ยงคืนนะครับ
อ๋อยัง
อ๋อ
ยังไงพรุ่งนี้ Big Cleaning ของหาดใหญ่เนี่ยบางส่วนในพื้นที่เนี่ยก็จะน่าสามารถจ่ายไปให้เขาล้างเมืองได้ใช่ไหมครับ
อ่าจะจะได้เป็นเป็นบางพื้นที่อะครับ
บางส่วน ครับครับ
ครับใช่ครับ
แล้ว
ครับ
เพราะว่าคือ
ในส่วนค่ะ
ครับ
แล้วในส่วน
คือระบบอ่าท่อ
เชิญค่ะ เชิญค่ะ
ท่อจ่ายน้ำเนี่ยเอ่อเรายังประเมินไม่ได้ว่าจะมีความเสียหายแค่ไหน
อ
อืมื
ม
นะครับพอพอเราเปิดน้ำเข้าเข้าระบบเนี่ยเราเราถึงจะรู้ว่ามันมีการแตกรั่วอะไรยังไง
ค่ะ
แล้วก็แต่ถ้าเกิดว่าถ้าโชคดีถ้าท่อไม่ไม่แตกรั่วเนี่ยมันก็จะสามารถที่จะจ่ายขยายวงได้ได้เพิ่มขึ้นนะครับ
อืม ค่ะ ๆ แล้วมีแผนสำรองไหมคะว่า ในส่วนที่ยังจ่ายน้ำไม่ได้เนี่ยค่ะ จะมีรถน้ำหรือมีอะไรไป
อ๋อครับ
บริการไหมคะ?
ครับก็เราระดมรถบรรทุกน้ำจากจากเขตต่างๆนะครับ
ค่ะ
คือตอนนี้เรามีที่ที่เข้ามาในในพื้นที่แล้วรวมแล้วตอนนี้ก็แปดแปดคันนะครับแล้วก็กำลังเดินทางพรุ่งนี้ก็จะเข้ามาอีกอีกเจ็ดคันนะครับแล้วก็
อืม ค่ะ
จะมีในส่วนของอ่าการประปานครหลวงก็ส่งมาช่วยนะครับก็เดินทางตั้งแต่เมื่อเช้าครับผมยังไม่ไม่ คาดว่าน่าน่าน่าจะถึงแล้วตอนนี้นะครับ
อืม
แล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็มีการประสานงานกับรถบรรทุกน้ำในในพื้นที่นะครับถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะจ่ายน้ำเข้าไปในระบบท่อท่อจ่ายได้แล้วเนี่ยก็จะสามารถให้รถบรรทุกน้ำเนี่ยรับน้ำตามตามจุดต่างๆได้หมายถึงว่า จุดที่เป็นท่อหัวท่อดับเพลิงนะครับเราก็จะสามารถเปิดแล้วก็ให้รถบรรทุกน้ำรับรับน้ำจุดนั้นได้แล้วก็จะกระจายให้กับกับพี่น้องประชาชน